นิทานเรื่องเจ้าชายแห่งรุ่งอรุณกับการผจญภัยในดินแดนเทพนิยาย ในดินแดนแห่งทรานโซล่า เมืองแห่งรุ่งอรุณ มีความสงบสุขมานานนับศตวรรษ ผู้คนอาศัยอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ไครอน และราชินีเอเรนา ผู้ทรงคุณธรรม ทว่าคำทำนายโบราณได้เตือนล่วงหน้าถึงหายนะที่จะมาเยือนเมืองในอีกไม่ช้า ศัตรูแห่งความมืดห้าตัวกำลังก่อกำเนิดขึ้นและถล่มเมือง เจ้าชายเอเลียนัส บุตรแห่งกษัตริย์เป็นผู้ได้รับหน้าที่ในการเดินทางตามหาอัญมณีแห่งแสงสุริยะ ของวิเศษที่สามารถหยุดศัตรูเหล่านั้นได้ วันหนึ่งขณะที่เจ้าชายกำลังพักผ่อนหลังจากการฝึกดาบอันยาวนาน เสียงแตรสัญญาณเตือนก็ดังขึ้น ทูตของกษัตริย์มาพร้อมกับข่าวร้ายว่า ศัตรูแห่งความมืดกำลังมุ่งหน้ามาทำลายเมือง พวกมันได้เริ่มรวบรวมพลังอันมหาศาลแล้ว พวกเราเหลือเวลาไม่มากนัก พระองค์ต้องรีบตามหาอัญมณีแห่งแสงสุริยะ ก่อนที่ทุกสิ่งจะสายเกินไป เจ้าชายเอเลียนัสเริ่มออกเดินทางในเช้าตรู่ ขณะที่หมอกปกคลุมทุ่งหญ้าเขียวขจี เขาเดินผ่านป่าทึบที่เงียบสงัด จนกระทั่งถึงบริเวณที่มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน เสียงน้ำกระทบหินดังสะท้อนก้อง ในขณะนั้นเองที่เขาเห็นเงาเล็กๆของสิ่งมีชีวิต คล้ายมังกรตัวเล็กกำลังเล่นน้ำอยู่ เจ้าชายเข้าไปใกล้และถามด้วยน้ำเสียงที่สงสัยว่า เจ้าเป็นใคร มังกรตัวนั้นเงยหน้ามอง พร้อมกับตอบว่า ข้ามีนามว่าฟรอสโต มังกรแห่งสายน้ำ ข้าได้ยินข่าวว่า พระองค์กำลังมองหาของวิเศษ ข้าเองก็มีหน้าที่ปกป้องดินแดนนี้ ข้าเห็นว่าพระองค์อาจต้องการความช่วยเหลือ เจ้าชายเอเลียนัสยิ้มเล็กน้อยก่อนตอบกลับว่า ข้ายินดีรับความช่วยเหลือจากเจ้า ข้าเชื่อว่าเราจะต้องการความช่วยเหลือในความสามารถของเจ้าในการเดินทางนี้ มังกรน้ำฟรอสโตจึงเข้าร่วมการเดินทางกับเจ้าชายเอเลียนัส หลังจากการเดินทางลึกเข้าไปในป่าแห่งเงา พวกเขาได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มไม้ เจ้าชายเอเลียนัสจับดาบของเขาแน่น ขณะที่ฟรอสโตชูคอขึ้นมองไปรอบๆ ราวกับรู้สึกถึงอันตรายที่กำลังจะเข้ามา บางอย่างไม่ถูกต้อง ฟอสโตกระซิบเสียงต่ำ ทันใดนั้น ปีศาจเงาร่างใหญ่โตก็ได้โผล่ขึ้นมาจากเงามืดของต้นไม้ มันเป็นอสุรกายที่สามารถเคลื่อนย้ายผ่านเงาได้อย่างรวดเร็ว มันพุ่งตัวเข้าโจมตีเจ้าชายและฟรอสโตอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เจ้าชายรีบยกดาบขึ้นป้องกันการโจมตีของมัน แต่เงามืดของมันรวดเร็วและทรงพลังเกินกว่าคาดคิด ข้าต้องใช้พลังของข้า ฟอสโตกล่าว ก่อนที่จะพ่นน้ำออกมาเป็นกระแสน้ำแข็ง เพื่อสร้างเกราะน้ำแข็งรอบตัวพวกเขา ปีศาจเงาพยายามเจาะทะลุเกราะน้ำแข็ง แต่ด้วยการประสานงานกันระหว่างฟอสโตและเจ้าชาย พวกเขาก็สามารถใช้ดาบเวทมนต์แทงทะลุเงามืดของปีศาจลงได้ สุดท้ายมันก็แตกสลายไปในอากาศ หลังจากการเดินทางผ่านป่าแห่งเงา พวกเขาได้มุ่งหน้าสู่ภูเขาแห่งเปลวไฟ ที่เต็มไปด้วยหินลาวาและพายุไฟ ขณะที่พวกเขากำลังปีนขึ้นไปยังยอดเขานั้น ศัตรูตัวที่สอง ชื่อว่าปักษาแห่งเปลวไฟกำลังปรากฏตัว มันพ่นเปลวไฟร้อนแรงใส่พวกเขา ทำให้ทั้งคู่ต้องถอยออกมา ฟรอสโตพยายามใช้พลังน้ำเพื่อดับไฟ แต่มันไม่เพียงพอ เปลวไฟนั้นรุนแรงเกินกว่าจะดับลงได้ ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังก้องจากท้องฟ้า ปรากฏเป็นเงาของนกฟีนิกซ์ที่ส่องสว่างไปทั่วฟากฟ้า ข้าจะช่วยเจ้าเอง นกฟีนิกซ์ตัวใหญ่ที่สีทองสุกใสลงมาจากท้องฟ้า ข้ามีนามว่า อินเฟรา ฟีนิกซ์แห่งเพลิง ข้าจะช่วยท่านในการเดินทางครั้งนี้ อินเฟราพลิกปีกของเธอและใช้เปลวไฟของเธอควบคุมพายุไฟให้สงบลง ก่อนจะร่วมมือกับเจ้าชายและฟรอสโตในการโค่นศัตรูปักษาแห่งเปลวไฟ หลังจากนั้น อินเฟราก็เข้าร่วมเดินทางด้วย พวกเขาเดินทางต่อไปยังดินแดนน้ำแข็งที่เต็มไปด้วยหิมะและพายุหนาวเย็น ขณะนั้นเองพวกเขาได้พบกับหมาป่าน้ำแข็ง ศัตรูตัวที่สามที่เต็มไปด้วยพลังเยือกแข็ง ฟอสโตและอินเฟราพยายามต่อสู้ แต่ลมหนาวก็ทำให้พวกเขาอ่อนแรงลง เมื่อหมาป่าน้ำแข็ง เตรียมโจมตีครั้งสุดท้าย กริฟฟอนสายฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้น ทันใดนั้นฟ้าก็ผ่าลงมากลางพายุหิมะ หยุดเถอะ พวกเจ้าจะไม่ทำร้ายพวกเขาได้อีกแล้ว เสียงของกริฟฟอนดังก้อง ทันเดอร์ฮอคใช้พลังสายฟ้าฟาดหมาป่าน้ำแข็งจนพ่ายแพ้ แล้วเข้าร่วมการเดินทางของเจ้าชาย หลังจากที่เจ้าชายเอเลียนัสและสหายสัตว์วิเศษทั้งสาม ฟรอสโต อินเฟรา และทันเดอร์ฮอค ได้ร่วมกันต่อสู้กับศัตรูที่สามในดินแดนน้ำแข็งจนสำเร็จ พวกเขาตระหนักได้ว่า พวกเขากำลังใกล้เข้าถึงอัญมณีแห่งแสงสุริยะมากขึ้น แต่อุปสรรคยังไม่จบเพียงเท่านี้ ข้างหน้าเป็นดินแดนแห่งหมอกและภาพลวงตาที่ซับซ้อน หมาป่าน้ำแข็งที่พวกเขาเพิ่งโค่นไปได้ไม่นาน เป็นเพียงอสูรผู้ปกป้อง มันยังได้ทิ้งเบาะแสบางอย่างไว้ให้ นั่นก็คือหินคริสตัลสีฟ้าที่เปล่งแสงเรืองรอง ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาสามารถมองทะลุผ่านหมอกลวงตาในดินแดนถัดไปได้ เจ้าหินนี้มีเวทมนต์ซ่อนอยู่ ฟอสโตพูด ขณะใช้พลังน้ำของเขาละลายหิมะที่เกาะหินไว้ เราต้องใช้มันอย่างระมัดระวัง เจ้าชายพยักหน้าและกล่าวว่า หินนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงอัญมณีแห่งแสงสุริยะ แต่เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่อาจเกิดขึ้นข้างหน้า เมื่อพวกเขาเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งหมอก ทั้งสี่พบว่าหมอกนั้นสามารถสร้างภาพลวงตาของอดีตและความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ ทุกก้าวที่พวกเขาเดินเข้าไป เสียงกระซิบจากหมอกทำให้พวกเขาเริ่มสับสน ฟรอสโตเริ่มเห็นภาพอดีตที่เขาถูกทอดทิ้ง อินเฟราเห็นภาพของตัวเองถูกเผาไหม้ด้วยเปลวไฟที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ และทันเดอร์ฮอคเห็นตัวเองถูกสายฟ้าฟาดในขณะที่เขาพยายามปกป้องป่า แต่เจ้าชายเอเลียนัสรู้สึกถึงความตั้งใจที่แข็งแกร่งของเขา ความมุ่งมั่นในการปกป้องเมืองของเขาทำให้เขาสามารถเอาชนะความกลัวได้ เขาจับหินคริสตัลสีฟ้าไว้แน่นและพูดกับสหายว่า อย่าให้ภาพลวงตาเหล่านี้ครอบงำเรา พวกมันไม่ใช่ความจริง พวกเราต้องเดินไปข้างหน้า เสียงของเจ้าชายดังขึ้นท่ามกลางหมอกหนาทึบ ทำให้ฟรอสโต อินเฟรา และทันเดอร์ฮอคกลับมามีสติ พวกเขาทั้งหมดก้าวข้ามผ่านหมอกและเข้าถึงพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอัญมณีแห่งแสงสุริยะอยู่ ในขณะที่พวกเขาเข้ามาใกล้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ศัตรูตัวที่สี่ก็ปรากฏตัวขึ้น มันคือปีศาจเงามรณะที่มีรูปร่างเหมือนเงาดำที่เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว มันซ่อนตัวอยู่ในเงาของพวกเขาเอง ทำให้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นได้ว่า เงานั้นจะโจมตีมาจากที่ใด เจ้าชายพยายามใช้ดาบเวทมนต์ฟาดฟันไปในความมืด แต่มันไม่ได้ผล ฟอสโตและทันเดอร์ฮอคก็ไม่สามารถใช้พลังธาตุของตนเพื่อต่อสู้กับเงาที่รวดเร็วนี้ได้ เงานี้คือความกลัวและความมืดในใจเรา อินเฟราพูดด้วยความเข้าใจ เราต้องใช้แสงสว่างในใจของเราเพื่อต่อสู้กับมัน อินเฟรารวบรวมพลังแห่งแสงจากดวงอาทิตย์และเปล่งแสงอันเจิดจ้า สว่างไสวไปทั่วบริเวณ เงามรณะไม่สามารถทนต่อแสงสว่างนี้ได้ มันเริ่มสลายตัวและหายไปในที่สุด เราใช้แสงของความหวังและความกล้าหาญในใจเราเพื่อต่อสู้กับความมืด เจ้าชายเอเลนัสกล่าว หลังจากที่พวกเขากำจัดศัตรูตัวที่สี่ได้สำเร็จ อัญมณีแห่งแสงสุริยะก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า มันเป็นอัญมณีทรงพลังที่เปล่งแสงเจิดจ้า แต่ก่อนที่พวกเขาจะสามารถแตะต้องมัน จอมปีศาจมืดแห่งเงามายาปรากฏตัวขึ้นในรูปแบบที่ใหญ่โตและน่าสะพรึงกลัว มันคือศัตรูที่ห้าและตัวสุดท้าย พวกเจ้าคิดว่าจะเอาชนะข้าได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ จอมปีศาจหัวเราะเสียงดังพร้อมกับปลดปล่อยพลังเงามายาที่ทำให้ทั้งสี่รู้สึกกลัวและท้อแท้ ข้าเห็นความอ่อนแอของพวกเจ้าแล้ว ข้าจะบดขยี้พวกเจ้าเหมือนเศษธุลี เจ้าชายและสหายพยายามต่อสู้กับมัน แต่พลังจอมปีศาจนั้นมากเกินไป มันสามารถสร้างภาพลวงตาที่ทำให้พวกเขาเห็นการพ่ายแพ้ของตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ในที่สุดเจ้าชายเอเลนัสก็ระลึกถึงคำพูดของอินเฟราที่บอกเอาไว้ว่า แสงแห่งความกล้าหาญในใจเราจะช่วยให้เราชนะ เจ้าชายรวบรวมพลังแห่งความหวังและความกล้าหาญภายในใจ แล้วจับดาบเวทมนต์ไว้แน่น พร้อมกับใช้แสงจากอัญมณีแห่งแสงสุริยะที่เพิ่งได้รับมาพุ่งตรงไปยังปีศาจเงามายา แสงนั้นเจิดจ้าจนเงามืดของมันเริ่มแตกสลาย พลังของความดีงามและความกล้าหาญจะชนะทุกสิ่ง เจ้าชายตะโกนพร้อมกับปล่อยพลังแห่งแสงสุดท้ายใส่จอมปีศาจทำให้มันสลายไปในที่สุด หลังจากการต่อสู้อันยาวนานและตื่นเต้น เจ้าชายเอเลนัสและสหายสัตว์วิเศษทั้งสามกลับสู่เมืองด้วยอัญมณีแห่งแสงสุริยะ พวกเขาได้รับการต้อนรับด้วยความยินดีและขอบคุณจากประชาชน ทุกคนเฉลิมฉลองการรอดพ้นจากหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ในที่สุดเจ้าชายเอเลียนัสได้เรียนรู้ว่าการผจญภัยในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้กับศัตรูภายนอก แต่ยังเป็นการต่อสู้กับความกลัวและความไม่แน่ใจภายในใจตนเอง การที่พวกเขาสามารถรวมพลังกันและเอาชนะศัตรูได้ ก็เพราะว่าพวกเขามีความกล้าหาญและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ แม้ว่าเราจะเผชิญหน้ากับความมืดและความกลัวมากแค่ไหน แต่ถ้าเรามีความกล้าหาญ ความเชื่อมั่นในตัวเอง และเพื่อนร่วมทางที่พร้อมจะสู้ไปด้วยกัน เราจะสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคที่มาขวางทางเราได้นะคะ